วันนี้ก็จะถ่าย เป็นแนวทางนะครับ สำหรับการ ทำชามนะครับทำชามแบบเดิม แบบนี้นะครับ ให้มันเป็น ชาม แต่งที่ขับออกตัวดีแล้วก็ออกตัวเบานะครับ แล้วก็ วิ่งแซงได้เร็วนะครับ โดยการใช้เม็ดหนักนะครับ อันนี้ของผมใช้เม็ด 15 กรัมนะครับ 15 กรัมกับ จำไม่ได้ครับ น่าจะประมาณ 10 กรัมนะครับ 10 กับ 15 นะครับ ผมใช้อยู่ 2 เบอร์นะครับ ออกตัวดีมากนะครับ ออกตัวแล้วก็เสียงเครื่องก็จะ ไม่ดังนะครับ เสียงเครื่องก็จะไม่ดัง ช่วงรอบเกียร์ต่ำผมก็ยัง อันนี้อยู่ ความโตจากวงนอกนี่มาถึงนี่เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ก็ 34 นะครับ วัดได้ จากนี่มาถึงนี่นี่ 34 เดี๋ยวผม จะให้ดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวยังไม่ได้ถอดนะครับ นี่แค่ถอดฝามาให้ดูก่อน เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูว่า รถ ของผมเนี่ย ตอนที่มันเดินเบาสายพานมันจะสะบัดไหมนะครับ นี่นะครับ ไม่สะบัดนะครับ ก็ถือว่าไม่สะบัดนะครับ อันนี้มีลูกค้าแล้วก็มีลูกค้าแบบมาทำรถนะครับ แล้วก็ให้ลอง ให้เขาไปขับไปซื้อนั่นซื้อนี่นะครับ ซื้ออุปกรณ์นะครับ มีหลายท่านนะครับ บอกว่ารถขับดีมากนะครับ ทั้งที่ก็เป็นรถรุ่นแรกนะครับ นี่มันเป็น ออกตัวดีออกตัวเบาแล้วก็วิ่งเร็ววิ่งแรง เพราะว่ามัน อยู่ที่ชามหน้านะครับ ชุดข้างชามหน้าผมทำชามหน้า ออกมานะครับ ปกติองศาของเขาจะ 15 องศานะครับ แต่ว่าของผม จะมาทำให้เหลือ 13 องศานะครับ ถึง 12 นะครับ ตอนนี้ผมจะลองเป็น 12 ก่อนนะครับ ว่า มันจะใช้งานได้ดีเหมือน 13 องศาหรือไม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยของผม 13 องศาครับผม ข้างนี้นะครับ ตัวในนะครับ 13 องศาวิ่งดีมาก ถือว่าวิ่งดีนะครับ ในระดับของรถ คลิก125 นะครับ วิ่งดีวิ่งเบาแล้วก็ คันเร่งก็ไม่หนักมือนะ เพราะว่าผมใช้ เม็ดหนักนะครับ ใส่เม็ดหนักนะครับ ถ้าใส่เม็ดเบามันเสียงเครื่องมันจะดังไปนะครับ แล้วก็มันจะหนวกหูคนนั่งซ้อนท้ายนะครับ หนวกหูมากนะครับ อันนี้ผมลองใช้เม็ดหนักดูนะครับ หนักกว่าของเดิมด้วยซ้ำนะครับ ของเดิมมัน 14 เนาะ นี่ผมใช้เบอร์น้ำหนักเบอร์ 15 กรัมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับว่าไอ้ ชามที่ผมทำมันเป็น แบบไหนนะครับ นับลงด้านบน นี่ก็มี นี่ฮะของผมใช้เอง กัดลายแบบนี้นะครับตัว N เดี๋ยวให้ดูกันนะครับว่าของผมมันเป็นยังไงนะครับ นี่ออกมาปุ๊บ ทำไมรถถึงวิ่งเบาดีนะครับให้ดูก่อน ด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหน้า มันจะมีจุกนะครับผม ตรงนี้จะมีจุก มิลครึ่งนะครับ ผมปัดจุกตรงนี้เนี่ยมิลครึ่ง แต่ว่าผมให้สายพานมันหล่นลงมาแค่นี้นะครับ สายพานจะวิ่งอยู่ประมาณแค่นี้ต่ำสุดนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ สายพานจะไม่ลงมาถึงข้างล่างนะครับสายพานจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับตรงที่ผมมาร์กไว้นี่ครับนี่เป็นบ่าอยู่นี่ครับ สายพานจะอยู่ตรงนี้นะครับในรอบเกียร์ต่ำนะครับ ในรอบออกตัวในรอบเกียร์ต่ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็องศาที่ได้ตรงนี้น่าจะได้12นะครับผม นะครับองศาที่ผมทำได้ตรงนี้10จากนี้มาถึงนี่12องศานะครับนี่ผมวัดแล้วนะครับ12กว่านะครับ มันก็จะไม่ร้อยนะครับบวกลบแล้วนะครับผม ไม่ร้อยนะครับ ดูตัวใน นี่ก็แกนเดิมปกติไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยนะครับ ออกอีก อันนี้ก็นี่แหละที่ คือส่วนสำคัญนะครับคือส่วนสำคัญ คือของเดิมเนี่ย ไม่ได้ตัด อันนี้ผมไม่ได้ตัดเลยนะครับอันนี้มันเป็นชามรุ่นแรกนะครับ จะเป็นหยักๆเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับที่คนเขาบอกว่ามันแต่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ นี่ผมว่ามันน่าจะแต่งขึ้นนะครับ ขี่เบามือนะครับอันนี้ก็ หน้าตัดนี่ผมไม่ได้ตัดแต่ว่าผม ทำบ่าให้เขานะครับ เพื่อให้สายพานมาอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้สายพานมาจับอยู่ตรงนี้ ให้ได้รอบเกียร์ต่ำนะครับตรงนี้นะพอดีนะครับผม นะใกล้เคียงของเดิม มันจับมือเดียวนะครับใกล้เคียงของเดิมนะครับจากตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้ ใกล้เคียงของเดิมน่าจะเล็กกว่าของเดิมนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ เหลี่ยมตรงนี้เนี่ย เหลี่ยมตรงนี้ผมจะให้เหลือแค่13องศานะครับตรงนี้นะครับ เนี่ย เหลี่ยมไม่เหลี่ยมได้เหลี่ยมขนาดไหนก็ดูเอานะครับเนี่ย เหลี่ยมแน่นอนนะครับได้เหลี่ยมได้ฉากเป๊ะนะครับ วิ่งดีนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับผมก็จะ ลองอีกแบบหนึ่งนะครับจาก ตรงนี้13องศานะครับ ผมจะให้เหลือ12นะครับผมแต่ว่าชามนี้ผมก็จะ เก็บไว้นะครับเป็นต้นแบบนะครับผมอันนี้13องศาก็ถือว่าวิ่งออกตัวเบาดีนะครับ เบาดีนะครับ แล้วก็ผมจะมาทำอันใหม่นะครับอันนี้ จะให้มันออกตัว เบายิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็วิ่งเบามือนะครับผม ไม่รู้ว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับเดี๋ยวลองทำไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครอยากได้แบบ อยากได้แบบชามที่ผมทำอยู่ก็ ลองทักมาครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ สัก2อันนะครับสักอัน2อันนี่แหละ เผื่อว่าใครอยากได้ก็ ลองเอาไปใส่ดูนะครับว่ามันจะวิ่งได้หรือไม่นะครับ อยู่ที่ลูกสูบด้วยนะครับวิ่งระยะปลายๆมันต้องทำหลายอย่างนะครับ ถ้าใครอยากได้วิ่งปลายดีๆมันก็ต้องทำหลายอย่างตั้งแต่หัวฉีด แล้วก็คอลิ้นเร่ง อะไรพวกนี้ต้องใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ท่อ ก็ต้องใหญ่ขึ้นตามตัวนะครับผม ถ้า จะไล่แค่เม็ด จะไล่แค่ข้างพวกนี้ โอกาสขึ้นก็ได้ตรงความเร็วนะครับมันจะได้พุ่งมันจะพุ่งเร็ว มันจะพุ่งเร็วแล้วก็จะทันใจแล้วก็ แต่ปลายก็จะไหลขึ้นมา ได้นิดหน่อยนะครับไม่มากเท่าไหร่เราต้องหาส่วนอื่นประกอบด้วยนะครับผมก็แนะแนวทางก็ได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ใช่นักซิ่งเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวลองทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองทำกันเลย13องศา ต่อมานะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมปรับชามใหม่นะครับผม นี่เป็น ของเดิมที่ถอดออกจากรถนะครับ อันนี้แต่งด้วยมือนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันที่ชามใหม่อันนี้ของใหม่ใหม่เลยยังไม่ได้ใช้เลยนะขูดใหม่ๆนะครับโอ้ยไง อันนี้ก็ขูดใหม่ๆนะครับ นี่ก็ ตรงกลางสังเกตได้ว่าตรงกลางเนี่ย มันจะเหลือเล็กลงนะครับ อันนี้มันยังเหลือใหญ่นะครับ ข้างนี้เหลือใหญ่ ข้างนี้เหลือเล็กลงนะครับ เพื่อให้รอบเกียร์มันต่ำลงนะครับ ให้มันน่าจะ ก็มีความหวังว่าให้มันออกตัวเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็องศานะครับ องศาตัวนี้วัดได้ 13 นะครับ ตัวนี้ที่ติดรถ ที่ลองคราวที่แล้วนะครับ เป็น 13 องศานะครับ 13 เกือบเกือบ 14 นะครับผม แต่ว่าตัวนี้ 12 องศานะครับ วัดแล้วนะครับ เดี๋ยววัดอีกรอบหนึ่งนะครับ วัดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการวัดคร่าวๆนะครับ มันไม่ได้ร้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเครื่องวัดตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดีกว่าเราไป ดีกว่าว่าเราไม่มีอะไรให้ เราได้วัดเลยนะครับ เบื้องต้นเราก็ แป๊บนึง ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นเราก็ให้มันอยู่ที่ได้ศูนย์ก่อนนะครับ ครับ เนี่ยศูนย์แล้วนะครับ เนี่ยศูนย์เป๊ะ ยกนี้ก็ เนี่ย ให้มันได้ตำแหน่งศูนย์นะครับ แล้วก็เนี่ยต่อมานะครับ ผมจะยกมาวางตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเนินมันวางเลยไม่ได้นะครับ แค่ แนบ รู้สึกมือผมถึงได้นะครับ นี่ครับ มันจะเข้า จังหวะ 13 นะครับ 13 กับ 14 นี่แหละครับ เนี่ยฮะ เนี่ย นะครับ อันเก่าเนี่ยจะอยู่ประมาณ 13 เกือบเกือบ 14 ประมาณนี้นะครับ นี่วัดคร่าวๆนะครับ ก็ขออภัยสำหรับคนที่วัดละเอียดนะครับผม มาดูอันใหม่นะครับ อันใหม่ที่ผมทำเมื่อกี้นี้ ลอง เบื้องต้นเราก็เช็คที่ศูนย์ก่อนนะครับ ศูนย์ก่อน ครับ ต่อมานะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาวัดที่ด้านขอบ 12 นะครับ คราวนี้ 12 เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาดู ว่าการวิ่ง 12 องศาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผม การวิ่งของ 12 องศามันจะออกตัวดีไหมนะครับ ในการใส่เม็ดหนัก ผมใส่น้ำหนัก 15 กรัมกับ 9 กรัมถึง 10 กรัมนี่นะครับ วงกลม ตรงนี้นะครับ จุกตรงนี้นะครับ ผมเอาลึกไป ความลึกอยู่ที่ประมาณ มิลครึ่งนะครับผม มิลครึ่ง แล้วก็ ปรับตรงนี้ออกมาให้ได้ 12 องศานะครับ มุมนี้ 12 องศานะครับ อันนี้ที่ผม ทำแบบนี้ก็เพราะว่าผมไม่อยาก ให้สายพานมันขาดนะครับผมคือว่าให้มันอีกอย่างให้รอบเกียร์ต่ำเนี่ยมัน เวลาเราสตาร์ทเครื่องมันจะไม่มีเสียงปับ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 นะครับก็คือว่าให้มัน อยู่นิ่งๆนะครับให้มันสายพานมันอยู่แบบหมุนแบบ ไม่หย่อนนะครับผมถ้าสมมุติว่าเรา มาตัดเฉียงลงตัดออกไปเลยนะครับตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงจุกนี้เฉียงออกไปเลยเป็นมุมเดียวกันนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้สายพานเราเนี่ยลงถึงพื้นนะครับ ลงถึงแกนบุชนะครับแกนบุชตัวกลางนี่ครับ ลงถึงแกนบุชทีนี้ก็ทำให้ สายพานเรามันหย่อนตุบตับตุบตับตุบตับนะครับผม สาเหตุผมที่ทำก็ประมาณนี้นะครับ หลักร้อยเหมือนกันครับวิ่งขึ้นหลักร้อยเหมือนกันนะครับ นี่ชามเดิมนะครับนี่ชามเดิม เดี๋ยววัดชามเดิมให้ดูก่อน ชามเดิมแล้วก็ตั้งที่ศูนย์ก่อน โอเคนะครับ นี่ชามเดิมได้ที่ศูนย์ปุ๊บ อันนี้เราเอียงได้เลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวนะ เนี่ย15นะครับ15เลยเป๊ะๆเลยนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ของเดิม15อันนี้12นะครับ12ที่ทำใหม่ทำด้วยมือนะครับก็เอาเครื่องทำนะครับเป็นการทดลองนะครับถ้าทำสำเร็จถ้าผมลองทำสำเร็จเดี๋ยวผมจะเอาไปกลึงนะครับเอาไปกลึงแล้วก็จะ ให้เขากลึงแบบนี้สำหรับรถที่อยากใส่นะครับอยากใส่ก็ถ้าหากใครแวะมาผมก็จะได้ใส่ให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูชามหน้ากันบ้างนะครับ ชามหน้าก็เช่นกันนะครับนี่ สรุปก็ ชามหน้าเราก็มีจุกเหมือนกันนะครับชามหน้าก็มีจุก ชามหน้าเราก็มีชามใบพัดนะครับชามใบพัดเราก็มีจุกนะครับ ไอชามตัวนี้ เราก็มีจุกเช่นกันนะครับผม เป็นยังไงมันแตกต่างยังไง เดี๋ยว จะวัดระยะร่องสายพานให้ดูนะครับว่าร่องสายพานจะเหลือประมาณเท่าไหร่เพราะมันน่าจะเหลือเท่าเดิมเพราะว่า เราไม่ได้ตัดออกนะครับ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับต้องขออภัยเดี๋ยวผมขอวัดก่อน เท่าเดิมนะครับผมอยู่ที่19กว่านะครับ 19.5 นะครับ ที่ตั้งวางไว้นะครับประมาณ 19.5 ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นชามที่ตกสำรวจนะครับชามเหลี่ยมนะครับตกสำรวจที่บอกว่าแต่งแล้วไม่แรงนะครับลองดูนะครับ แต่ถ้าวิ่งออกตัวดีแล้วผมเอามาบอกนะครับบอกข่าวๆนะครับว่ามันถ้ามันออกตัวดีก็ถือว่า ผมทำสำเร็จนะครับผมแล้วก็วิ่งตัวเบาๆนะครับแล้วก็ใส่เม็ดหนักได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใส่เม็ดเบาไปมันจะหนวกหูนะครับ ตอนไปส่งผู้โดยสารตอนอะไรเนี่ยมันจะหนวกหูสำหรับผู้ที่ขับวินนะครับผม ถ้าขับแก๊ปขับอะไรก็ใส่ได้ครับเม็ดเบาๆก็ออกตัวเร็วๆพุ่ง จี๊ดๆนะได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เสียงเงียบๆไม่ต้องเสียงเครื่องไม่ต้องเสียงดังมากแต่ว่าวิ่ง สั่งได้นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำออกมา เดี๋ยวผมลองทำก่อนแล้วผมลองใช้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าที่ผม ทำออกมา12องศาเนี่ยว่ามันใช้ได้ ดีไหมและมันใช้ได้จริงอย่างที่ ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวรอชม ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมลองเอาไปใช้งานก่อนเดี๋ยวผมเอามาบอก อีกทีนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน คราวถัดไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวจะบอกข่าวว่ามันใช้ได้ยังไงถ้ามันใช้ได้ดีผมจะบอกอีกทีนะครับ ชัดเจนแน่นอน น้ำหนักที่ผมใช้อยู่นี่ก็ ให้ดู น้ำหนักที่ผมใช้อยู่ผมจะให้ดูรูกลางนะครับนี่ครับ มันต่างกันมากนะครับ เนี่ย15กรัมเนี่ย15กรัมเลยนะครับ14กรัมก็ไม่ใช่ ตัวนี้15กรัมตัวนี้ประมาณ9กรัมถึง10กรัมนะครับเนี่ยรูมันต่างกันเยอะ นะครับผมใช้ร่วมกันนะครับ ตัวนี้หนักกว่าเยอะตัวนี้ เบานะครับแต่ว่า ถ้าเป็นรถที่ ไม่ได้แต่งชามนะครับถ้า พี่ๆน้องๆไปใส่เม็ด พี่ๆน้องๆไปใส่เม็ดหนักแบบนี้นะครับรถวิ่งไม่ได้ครับวิ่งไม่ออกเลยครับอืดๆตันๆนะครับ แต่อันนี้วิ่งได้ครับ ใส่เม็ดหนักวิ่งได้นะครับวิ่งไหลดีด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนที่ใส่ทำชามแล้วลงเกียร์ต่ำนะครับ ให้มูเล่ข้างหน้ามันต่ำนะครับเรียกภาษาชาวบ้านนะครับ ข้างหน้าเรียกว่ามูเล่ มูเล่ถ้า รอบหน้ามันเล็กรอบหลังมันโตก็มันจะใช้ คล้ายๆว่ามันออกตัวเริ่มออกตัวมันต้องเล็กเล็กไปหาใหญ่นะครับ พอเริ่มความเร็วเริ่มเยอะมันก็จะใหญ่กลับไปหาเล็กนะครับ ใหญ่ดึงเล็กก็ทำให้ความมันเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับออกตัวด้วยเกียร์ต่ำนะครับ นี้ ผมทำ สายพานตอนนี้ขึ้นอยู่ตรงสุดข้างบนพอดีนะครับเลยข้างบนมาอีกนะครับผม ต่ำมากๆนะครับ แล้วซูมให้ดูนะครับ นะครับ จะติดเครื่องบนอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับนี่ มันจะติด ด้านบนอยู่แล้วนะครับนิดเดียวเองนะครับผมโอ้ยชนอีกแล้ว นะฮะ สังเกตได้เลยเนี่ย แต่ว่าไม่ฟัดนะครับมันสายพานผมมันจะไม่ฟัดนะครับผมเราลองให้ดูใหม่อีกรอบ แสดงว่าน่าจะใช้ได้กว่าเดิมนะครับด้วยการ ออกตัวดีแน่ๆนะครับเม็ดหนัก ใช้เม็ด15แล้วก็10 กรัมแล้วก็ ใช้2อย่างนะครับ15กับ10 กรัมนะครับนี่สายพานตึงเป๊ะเลยนะครับพี่น้อง อันนี้คือสายพานด้านหลังนี่จะ โตมากๆและข้างหน้าจะเหลือเล็กลงครับเหลือเล็กลงมากๆนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันดู ลองสตาร์ทกันดูหน่อย นี่นะครับ ไม่ฟัด นะครับ สายพานยังตึงอยู่นะครับผม สายพานยังตึงอยู่มากนะครับแล้วก็ด้านหลังนี่ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นะครับ มันจะมองไม่ค่อยทันนะครับผม นะฮะ อันนี้คือผมทำได้รอบเกียร์ต่ำให้มัน อยู่ในตำแหน่งประมาณเกียร์หนึ่งนะครับ สมมุติว่าเป็นรถ เป็นมูเล่เล็กๆแล้วกันนะครับ ออกตัว ธรรมดานะครับ แต่ว่าเวลาดึงมันจะพุ่งตัวเร็วนะ เพราะว่ามัน มูเล่เล็ก ดึงมูเล่ใหญ่ ปกติมันจะออกตัวประมาณ ปกติมันจะออกตัวอยู่สูงๆนี่ครับ ช่วงออกตัวของรถมันจะอยู่สูงๆประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าของผมย่นให้มันลงมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ให้มันอยู่ช่วงต่ำสุดนะครับผม อันนี้ก็น่าจะต่ำได้สุดๆแล้วนะครับ ที่ทำชาม อันนี้ก็ ปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมก็ย่นลงมาให้มันอยู่ตรงด้านล่าง แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่พอนะครับ ยังสูงอยู่นะครับ ยังสูงอยู่ นี้เดี๋ยวผม ลองแล้วได้ผลตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวผมลองแล้วได้ผลยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังมากนะครับ ก็ธรรมดานะครับ นี่ที่ผมอยู่นี่มันเบิ้ลเครื่องไม่ได้นะผมก็เลยไม่เบิ้ลนะครับเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปลองครับ ใช้งานดูนะครับนี่แต่ว่าด้านหลังนี่พอใจแล้วนะครับเพราะว่ามันโต ด้านหลังนี้มันจะ โตอย่างนี้นะครับด้านหน้ามันจะแคบตอนนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ฟัดและก็ไม่มีเสียงใดๆนะครับ มีแต่เสียงสายพานนะครับ ถ้าแบบนี้ออกตัวดีครับผมออกตัวดีแน่นอนครับ ก็ถือว่านิ่งนะครับนิ่งๆเลย โอเคครับผม โอเคครับไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้าแวะเข้ามาชมนะครับผม
ก็สรุปผลการทดลองนะครับผม ผ่านนะครับ การขับขี่เบามือมากนะครับออกตัวดีออกตัว พุ่งเร็วมากนะครับแล้วก็ใช้เม็ดหนักได้ แบบที่ตั้งใจไว้นะครับใช้เม็ดหนักได้นะครับแล้วก็ ออกตัวเบาๆนะครับเบามือมากๆนะครับออกตัวดีมากแล้วก็ บิดเวลาบิดเร่ง พุ่งดีมากนะครับผม เวลาเราใช้ความเร็วเยอะๆนะครับ รถก็จะไม่สั่นนะครับไม่สั่นไม่สะท้านเลยนะครับเพราะว่าใช้เม็ดหนักประคองนะครับผม นิ่งมากๆนะครับในการขับขี่ครับผม